คือที่เอาเนื้อหามาให้ดูเนี่ยนะครับ มันจะเป็นหัวข้อความคุ้มค่าที่ผมทำขึ้นมาที่คิดว่าสนุกดี ธรรมดาเวลาเราพูดถึงความคุ้มค่าอาจารย์หลายคนคงเคยเรียนนะ อย่างน้อยในวิชาการเงินเนี่ยเขาก็จะมาละ สูตรใช่ไหมคือ net NPV ก็ B ลบ C หารด้วย discounting factor 1บวก R ยกกำลัง T อันนี้ก็คือ cost benefit ที่เรียนกันทั่วไปนะครับแล้วก็พอสูตรนี้ทำเป็นสูตรที่ 2 คืออะไร สูตร IRR <laughs> เซตให้อะไรนะNPV เป็น0 solve หาค่า R ออกมา ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ให้ Excel ทำก็สูตรที่ 2 แล้วก็ทำสูตรที่ 3 4 5 อะไรพวกเนี้ยทำเสร็จแล้วก็เย็บเล่มส่งจบ อันนี้ก็คือความคุ้มค่าที่ นักเรียนก็เรียนกันทั่วไปนะครับ ต่อไปก็คือ คุ้มค่าก็จะแบ่งเป็นการเงินกับเศรษฐกิจอันนี้ก็จะวิริศมาลาขึ้นมานิดนึง การเงินง่ายๆก็คือ ซื้อมาขายไปบิลรับบิลจ่ายเท่าไหร่ก็เอามาลงตาราง ทีนี้พอมันมา Economic ซึ่งเป็นงานของพวกเราเนี่ย มันชักเริ่มเป๋แล้ว ว่าจาก Finance มาเป็น Econ เนี่ยทำยังไงนะครับ สมัยนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ก็จะต้องเรียกว่า ทำงานแบบเร็วๆอ่ะ ก็คือเปลี่ยน Finance เป็น Economic เหรอทำอย่างนี้ เอา conversion factor ไปคูณ ก็คือมันจะมีสูตรเล็กๆ conversion factor ก็ 0.8 0.9 เนี่ยนะ ไปคูณต้นทุนให้หมดเลย พอคูณเสร็จก็บอกว่าเสร็จแล้ว จากตารางที่เคยเป็น finance เนี่ย ได้กลายเป็นตาราง economic แล้ว นี่คือที่บริษัท consult ก็ทำกันอย่างนี้ หรือถ้าไม่ใช้ conversion factor ก็ไปใช้พวก shadow price เอามาคูณ บางคนยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นอีก ผมกลัวทำไม่พอกับเงินที่เขาจ้าง คูณทั้ง shadow price คูณทั้ง conversion factor คูณมันทั้งสองอย่าง จากถูกก็เลยกลายเป็นผิดเลยครับ คือมัน basic มันไม่ค่อยเนียนไง แล้วก็โดยทั่วไปเท่าที่เห็นเนี่ยครั้งอันที่ 3 นอกจากคูณ conversion factor กับ shadow price แล้ว เขาก็จะท่องจำกันอย่างนี้ต่ออีกว่า เวลาเปลี่ยนจาก finance เป็น economic เนี่ย เอาภาษีออกภาษีไม่ใส่ economic ไม่ใส่ภาษี ภาษีมองว่าเป็นเงินโอนเป็น transfer payment เพราะฉะนั้น ไอ้นักวิเคราะห์ทุกวันเนี่ยมันทำกันแค่เนี้ย finance ก็ไปให้วิศวกรเคาะตัวเลขมาก่อน แล้วก็ให้นักบัญชีกดเครื่องคิดเลข พอเสร็จแล้วนักเศรษฐศาสตร์ก็มาเอา conversion factor คูณนะครับ shadow price คูณ แล้วก็เอาภาษีออก แล้วก็เย็บเล่มส่งที่ปรึกษาจบกลายเป็น economic ให้รัฐบาลตัดสินว่าเอาไม่เอา ซึ่งการทำอย่างเงี้ย มันทำให้งานการคุ้มค่า ทางสังคมหรือทางเศรษฐศาสตร์เนี่ย เสียอรรถรสไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็บางครั้ง พวกเราเนี่ยหรือประชาชนก็บางทีถูกหลอกเกี่ยวกับว่าโครงการเนี้ย คุ้มไม่คุ้มเนี่ยดูยังไง มันก็พูดกันแบบ เฮงซวยไปเรื่อยจนเป็นที่น่ารำคาญนะครับ ผมก็เลย ทำเนื้อหาพวกนี้มานะครับว่า มันมีเรื่องอะไรบ้างที่น่าสนใจเวลาเราทำ CBA อันนี้หมายถึงเป็น Economic CBA นะ มันดูยังไงบ้าง มีเรื่องอะไรบ้าง ก็จากที่ได้ทบทวนมาเนี่ยนะครับ ก็เอามาสัก10ข้อนะ คนก็จะได้ลือชื่อกันว่ามันเป็นบทบัญญัติ10ประการของอาจารย์อดิต <laughs> ที่จริงมันก็ของคนอื่นนั่นแหละ แต่ผมคัดมาเฉพาะ10อันหลักที่ผมคิดว่าถ้าจะทำ Economic Cost Benefit เนี่ย ให้ทำ10ข้อนี้โอเคแล้ว ไม่น่าจะหลุดนะครับ <coughs> ซึ่งไอ้ข้อ2ข้อเนี่ยก็เหมือนกับชาวบ้านเขาทำก็คืออย่างเช่นพวกจำได้ไหม conversion factor shadow price ภาษีเนี่ยอย่างข้อ6ข้อ10เนี่ยคนชอบทำกัน แต่ผมคิดว่าทำ6กับ10เนี่ยมันไม่พอมันต้องมี1ถึง3 4 5ที่ทำไมมันไม่ทำกันบ้างมันดูแล้วมันน่าเสียดายแล้วก็ผลมันก็ไม่แม่นนะครับ ก็เลย ทำเนื้อหานี้ขึ้นมาเอาไว้สอนหนังสือเด็ก แล้วก็จะมีเรื่อง with without ที่อาจารย์ฝนเคย raise ไว้เมื่อตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ก็เป็นข้อหนึ่งด้วย มีเรื่องนับซ้ำเรื่อง sunk cost อะไรอย่างเงี้ยภาษีนะครับ ทีนี้ก็ อาจจะค่อยๆไล่ไปสักข้อ2ข้อแล้วกันนะได้แค่ไหนเอาแค่นั้น อย่างเรื่องแรกเนี่ยผมทำมาเพื่อ จะเรียกว่าประชดสังคมหน่อยๆ คือ อาจารย์ เปิดทิ้งไว้ก็ได้ไม่เป็นไรลองดูไป คือ คนเนี่ย สังคมไทยเนี่ยชอบโดนนักการเมืองหลอก แล้วก็อย่างพวกเราหรือคนธรรมดาโดนหลอกไม่เท่าไหร่ไอ้ข้าราชการถูกหลอกหรือนักวิชาการถูกหลอกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่า ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ นักการเมืองหลอกยังไง ก็ เวลานักการเมืองทำโปรเจกต์เนี่ยนะ เขาพวกนี้เก่งพูดเก่งกว่าเรา เขาจะพูดให้โครงการเป็นบวกเป็นลบก็ได้นะครับ แล้วไอ้ที่น่าเสียใจก็คือนักวิชาการอย่างเราก็ดันไปหลงเชื่อเขา ซึ่งมันไม่ควรจะเกิด วิธีการที่เขาหลอกเราทำไง เช่น เขาจะทำโครงการสักโครงการหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาอยากให้ทำนะ เขาจะพูดตัวเลขทั้งหมดให้เป็นบวกให้หมดเลย ให้เป็นดูว่าเป็นผลเชิงบวกของโครงการ เช่นว่าอย่างนี้ เนี่ยผมมีโปรเจกต์อันนึงนะ เป็นการสร้างโครงการสักอย่างหนึ่ง มันเป็นการเพิ่มรายได้ เพราะว่าอะไร เพิ่มการจ้างงานในพื้นที่ ถูกไหมครับ แล้วเขาบอกเนี่ยเป็นประโยชน์ ประโยชน์คืออะไร ทำให้เกิดการจ้างงาน มีการจ้างงาน มีรายได้ น่าเชื่อถือเว้ย สอง ถ้าเขาอยากผลักดันโครงการนี้นะ เขาพูดต่ออีก นอกจากนั้นนะ เมื่อเกิดกิจกรรมการลงทุนอย่างนี้นะ รัฐบาลท้องถิ่นจะได้ค่าธรรมเนียม ภาษีมองเป็น benefit นึกออกไหม ร้ายมากพวกนี้ 3ราคาที่ดินในพื้นที่เป็นยังไงสูงขึ้น เพราะว่าเวลามีการลงทุนในต่างจังหวัดเช่นเชียงรายแล้วมีการ investment เนี่ยนะ นอกจากจะมีการจ้างงานแล้วท้องถิ่นได้ค่าตอบแทนค่าธรรมเนียมแล้ว มูลค่าที่ดินทรัพย์สินหรือเศรษฐกิจเชียงรายก็ ขยายตัวราคาที่ดินแพงขึ้น เป็นประโยชน์ให้กับชาวเชียงราย เพราะฉะนั้นไอ้นักการเมืองเนี่ยมันขายโครงการได้โดยการ ใช้คำพูดเนี่ยทำให้ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยเป็น benefit ทุกตัวเลย แล้วเวลาเสนออย่างนี้นะ คนเชื่อ เฮ้ยโครงการนี้ดีไว้น่าลงทุน แล้วผมเคยมีลูกศิษย์นะ ถามว่าทำงานที่ไหนเขาบอกอยู่กระทรวงการคลัง <laughs> สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ผมก็ถามว่า อยู่แผนกไหนเหรอหรือทำงานอะไรเขาบอกเขาดูเรื่องวิเคราะห์โครงการทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะเลย ผมว่าโอ้โห ดีใจที่ได้เจอจะได้ขอความรู้เพราะเราสอนเรื่องนี้อยู่ แล้วผมก็ถามเขาเร็วๆว่า โครงการที่รัฐสนับสนุนเนี่ย โครงการที่ top เนี่ยดูยังไง เขาบอกว่าโครงการไหนจ้างงานเยอะเราจะให้ เอา <laughs> คือ จ้างงานเยอะในภาษาเศรษฐศาสตร์คือโครงการที่ labor cost สูงๆเขาจะให้ ครับซึ่งมันก็ไม่น่าจะถูกเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปนิดหนึ่ง จำได้ไหมตัวเลข 3 ตัวนี้ถูกพูดเป็น benefit ในเชิงบวกนะครับ แต่ถ้านักการเมืองคนนั้นไม่อยากได้โครงการเขาทำยังไงครับ เขาใช้ตัวเลขเดียวกันแต่พูดให้เป็น cost แล้วนักวิชาการก็ดันทะลึ่งเชื่ออีก เช่น ค่าแรงค่าจ้างเพิ่มการจ้างงานมีการจ้างงานสูง labor cost สูงใช่ไหม โครงการนี้ไม่น่าลงทุนเลย เพราะว่ามีต้นทุนสูงเนื่องจากใช้แรงงานเยอะนั่น มองว่าเป็น high cost project ไม่น่าลงทุน ก็พูดได้เอาฟังมันสิ สอง โครงการนี้ค่าใช้จ่ายแพงต้องเพราะอะไร ต้องเสียค่าธรรมเนียมให้รัฐบาลท้องถิ่นเป็น high cost project ไม่น่าลงทุน 3. มีผลเสียต่อชุมชนเชียงรายเพราะอะไรทำให้ราคาที่ดินในเชียงรายเพิ่มขึ้น ส่งผลทางลบต่อ การลงทุนขนาดเล็กและขนาดย่อมของชาวเชียงราย ดังนั้นโครงการนี้ไม่น่าให้การสนับสนุนเพราะเราจะเห็นว่าข้อมูลชุดเดียวกันเนี่ยนะ นักการเมืองมันโยกตัวเลขไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้ ตามที่เขาอยากจะพูด แล้วเราเนี่ย เป็นอาจารย์เศรษฐศาสตร์แล้วจะให้เขาจูงจมูกไปซ้ายทีขวาทีอย่างเงี้ยเลย เพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์ที่ดีนะครับต้อง ไม่เอาตัวเลขใส่ซ้ายทีขวาทีอย่างไรก็ได้นะไม่เอาเพราะฉะนั้นการลงตัวเลขเนี่ยต้อง <laughs> แม่นๆนะครับ ผมเคยวันนี้เราไม่ได้ทำแต่ มีครั้งหนึ่งเนี่ยเวลาผมสอนเนี่ยบางทีผมก็จะเริ่มต้นบอกว่างี้ เราก็ สมมตินะว่าวันนี้เรากำลังจะทำโปรเจกต์อันหนึ่ง เดี๋ยวเรามาช่วยกันเอาตัวเลขใส่ตาราง cost benefit ซึ่งเป็นตารางง่ายๆ ใครก็รู้ เพราะว่า benefit ด้านซ้าย cost ด้านขวา แล้วผมก็จะเริ่มขึ้นทีละหนึ่งรายการนะ ว่ารายการเนี้ยจะเอาไปไว้ด้านไหน ผมก็เริ่ม การจ้างงาน หนูว่าไง หนูว่าใส่ cost ค่ะ อีกคนนึงบอก เฮ้ย ไม่ใช่ benefit เว้ย คือกลายเป็นว่าแทบทุกรายการที่ยกขึ้นมาเนี่ย ต่างคนต่างมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง labor เนี่ยเป็นอะไร <laughs> ถ้าบอกเป็น cost ก็เข้าใจ เพราะเรียนจบบัญชีจุฬามาเขาบอก cost อ่ะแต่ labor การจ้างงานที่สภาพัฒน์บอก benefit ไว้ เพราะว่าเพิ่มการจ้างงานน่ะใครก็เรียก benefit นะงง <laughs> แล้วไล่ไปเรื่อยๆนะ แล้วมันก็จะอย่างเงี้ย เพราะนั้นประเด็นคือว่าเราเป็นนักวิเคราะห์เนี่ยเราหลงทางไม่ได้นะครับ เพราะนั้นตัวเลขพอบอกมาตัวหนึ่งคืออะไร เราต้องบอกก่อนเลยว่า อันนี้อยู่ซ้าย อันนี้อยู่ขวา ไม่ใช่แบบยังไงก็ได้ไม่ได้ นี้ผมก็ทำหาวิธีว่าเราใช้หลักอะไรดีที่จะบอกว่าตัวเลขควรอยู่ด้านซ้ายหรือขวานะครับ ผมก็ใช้หลักอย่างเงี้ย production function นี่ก็คือชื่อหัวข้อ ว่าถ้าเรานึกถึงสมการพื้นๆอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย การใส่ข้อมูลในตารางจะไม่ผิด จะไม่โดนนักการเมืองหลอก ก็คือว่า production function ก็คืออะไร ปัจจัยอยู่ด้านขวา output อยู่ด้านซ้าย แค่นั้นเองนะวิศวกรก็เข้าใจ คุณใช้ปัจจัยอะไรในการผลิต output ปัจจัยด้านขวา ผลผลิตคืออะไร ด้านซ้าย ด้านซ้าย output ก็คือ benefit ด้านขวา input ก็คือ cost ง่ายๆ อย่าไปถูกหลอกนะครับ เพราะฉะนั้น labor เนี่ยอยู่ด้านประโยชน์ไม่ได้แน่นอนต้องอยู่ด้านเป็น cost เท่านั้น ที่ดินต้องอยู่ตรงนี้ ราคาที่ดินที่ดินมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เพราะที่ดินมีค่านะครับ เงินทุนอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆต้องอยู่ด้านขวา ถ้าด้านซ้ายจะใส่ก็ต้องดูว่าโครงการอะไรเนี่ย โครงการสมมตินะผลผลิตทางการเกษตร ซ้ายมือก็ต้องเป็นมูลค่าของผลผลิตตัวเดียวพอ เพราะฉะนั้นวิธีการดู cost benefit ง่ายๆ ก็คือว่า benefit เนี่ยมักจะมีไม่มากรายการมากนะ เพราะส่วนใหญ่โครงการก็จะมี output แค่ 1 หรือ 2 รายการ แต่ cost เนี่ย break down ละเอียดแค่ไหนก็แล้วแต่เราอยากจะวิลิศมา